สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวมาเปิดกาชากันต่อนะครับ ตามล่าโคตรมืดนะครับอ่าคือตัวอ่าโคตรมืดนะครับอันนี้นะอ่า login เข้าเกมครับน่าจะสามวันนะสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้ขอเบิ้ลได้นะขอเบิ้ลได้นะครับเดี๋ยวลิงก์เนี่ยผมแปะไว้ที่เพจผมให้แล้วกันนะสำหรับคนที่อยากได้เหรียญนะครับหนึ่งล้านอ่านะครับอ่าทำเบิ้ลได้นะเพราะว่ามันเป็นกิจกรรม global นะครับเข้าของลิงก์ญี่ปุ่นนะครับหรือว่าลิงก์ของไต้หวันก็ได้เหมือนกันนะอ่านะครับคือเดี๋ยวเปิดกันนะครับ ไอ ดี รอง ไอ ดี ใหม่นะครับไม่ปั้น max เนี่ยได้อยู่นะครับเพราะว่าตู้มืดเนี่ยมันมี Ranger ประเภทเวลหนึ่งร้อยสี่สิบที่ช่วยทีมได้อาอาจจะไม่ได้เล่น พี วี พี โดยตรงนะครับหรือเล่น พี วี พี โดยตรงก็ได้นะถ้าลีกไม่สูงนะเวลหนึ่งร้อยสี่สิบครับหรือไม่ก็นำไปช่วยในโหมดอื่นๆอ่ะด่านยากหอคอย Guild War นะครับเพราะว่าตัว reset เนี่ยอริสติกิอ่ะมือใหม่ใช้ได้ครับพิชเชอร์ใช้ดีเลยบน top ตำนานก็ยังมีการใช้อยู่นะครับหรือว่านำไปเล่นหอคอยนะครับตัวป่วนทั้งหลายนะอ่ะสล็อตเจมม่วงนะครับได้หมดเลยนะครับหรือว่าจะเล่นตัวบินตัวกันบินนะอ่านะครับจริงๆนะมันมีตัวดีๆหมดนะครับอ่าเพียงแต่ว่าบางตัวมันอาจจะแบบยังไม่ต้องปั้น max ก็ได้เออเวลร้อยสี่สิบก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเปิดกาชากันนะครับอ่ะซึ่งถ้าเกิดใครไม่อยากสู้กับตู้กาชาครับอ่ะอยากได้ ไอ ดี เริ่มต้นที่ต้องการเอาไปปั้นต่อนะผมขอแนะนำเว็บครบวงจรนิโนช็อปนะครับแล้วก็เพจขาย ไอ ดี เกม Ranger ไปหนึ่งเวลสามนิโนช็อปของนิโนจังอันนี้เจ้าเดียวกันหมดนะครับบนเว็บสินค้าต่างๆมากมายอ่ะไปดูกันได้เลยนะสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนที่เพจขาย ไอ ดี เกม Ranger ไปหนึ่งเวลสาม ไอ ดี สะอาดไม่ใช้บักตัวนะอ่ะไปเลือกเอาเลยครับใครอยากได้โคลโบนะครับแสงมืดที่ต้องการนะเลือก ไอ ดี แล้วก็ไปปั้นต่อได้เลยครับอ่ะส่วนบนเว็บนะใครได้ ไอ ดี หรือซื้อ ไอ ดี จากบนเว็บไปนะครับก็ให้ทักแชทเพจเพื่อขอเชื่อม ไอ ดี ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะทั้งเพจนิโนช็อปนะครับขายดีนะครับแล้วก็เว็บครบวงจรนิโนช็อปเดี๋ยวแปะเอาไว้สองลิงก์นะก็รีบเข้าไปดูได้เลยนะครับ อ่ะมาเปิดกาชากันต่อนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ดูนะผมเข้าสองลิงก์นี่เห็นไหมอ่าได้มาแล้วสองล้านคือผมลองเข้าหมดเลยทั้งญี่ปุ่นทั้งไต้หวันเผื่อได้สามล้านนะครับคือเหรียญเนี่ยเอาตรงๆนะถ้าเป็น ไอ ดี ใหม่ๆเนี่ยเหรียญน่ะมันจะเหลือเยอะของผมอะพวก ไอ ดี รองเนี่ยเหรียญมันจะเหลือเยอะอะอย่าง ไอ ดี เนี้ยก็ถือว่าเหลือเยอะนะเออนะครับเพราะว่ามันจะมีช่วงที่เกมแจกเยอะมากนะครับแต่พอขึ้นไปถึงเวลสูงๆนะครับคือมันจำเป็นเราต้องใช้อัปเกรดในส่วนอื่นอันนี้ผมเหลือสองร้อยกว่าล้านแบบไม่ฟาร์มนะผมไม่ค่อยฟาร์มนะอ่านะครับเนี่ยยังมีอื่นๆที่ยังฟาร์มไม่เต็มเลยอย่างเงี้ย อ่าสมมติอัพเต็มนี่ก็ไม่พอนี่เอาจริงถือว่าก็ไม่พอนะเพราะผมยังไม่ได้อัพเลยนะฉะนั้นเนี่ยอ่ะเหรียญเล็กๆน้อยๆนะสะสมไว้ก็โอเคนะครับ อ่ะมา ไอ ดี สี่ครับ เช็คกันนิดนึงครับ ไอ ดี สี่ตัวธาตุมืดที่ผมต้องการครับแน่นอนบราวน์ อ่าบราวยมทูตนะครับ กับตัวซารี่นาฬิกาปู่อ่ะผมอยากได้สองตัวนี้นะก็เลยมาเปิดนะครับ นี่อยากได้บราวยมทูตนะครับเอ้ยตัวไอ้นี่ก็อยากได้ อ่านะครับหมูถุงนาฬิกาเนี่ยเวลร้อยสี่สิบเนี่ยได้นะแล้วก็ปู่เฮ้ยซึ่งไอดีนี้มืดมืดเยอะอยู่เฮ้ยไอดีนี้เหมือนจะมีดวงทางด้านมืดไหม อ่ะแบ่งเปิดนะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าโคราโบนะครับรอเราอยู่นะอ่าไอดีเล่นใหม่ๆปั้นใหม่ๆครับไม่มีกบม่วงนะกบดาว ultra หาไม่ยากครับเกมแจกก็เยอะเปิดหาก็ได้นะกาชาพงกาชาพอยต์นะครับตารางอ่ากระดานอีกกระดานห้องทดลองรับนะครับหาได้หมดนะอ่าก็ไปเน้นโคราโบดีกว่าครับโคราโบจะมา พุธสามเอ็ดนะครับมกราคมนะ โอ้ อ่ะมาดูกันครับคือผมว่ามืด มันแล้วแต่จังหวะเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ผมจะมี ไอ ดี ที่ไปเปิดคืนนี้ด้วยนะอันนี้คือมาลองของก่อนอ่าแบบแบ่งเปิดครับอย่างที่บอกครับว่า ผมจะใช้วิธีการแบ่งเปิดอ่ะคือเปิดหมดบางทีได้ก็ถือว่าโชคดีนะแต่คราวนี้เดี๋ยวไอ้ตู้ถัดไปมันจะเหลืออะไรไปเปิดบ้างกลัวเดี๋ยวจะไม่เหลือนะ อ่าที่ให้วางแผนเพราะว่าเราต้องวาง step ก่อนว่าเฮ้ยมันมีตัวอะไรที่เราต้องการชี้เป้าไว้ก่อนว่าแบบมีตัวไหนที่แบบเฮ้ยได้มาจะปั้น max แบบนี้อากบมีพอไหมนะครับอ่าเลือกตำแหน่งเลือกตัวที่ต้องการครับเพราะว่า Ranger เนี่ยเวลามันใช้ดีมันใช้ดีแตกต่างกันนะมันมีตำแหน่งการใช้งานครับมันมี skill ที่ต้องการอ่ามันมี combo ความสามารถครับแล้วก็มองลึกไปถึงเกียร์ด้วยเพราะบางตัวเนี่ยมันมีเกียร์ฟรีใส่ได้ง่ายๆอ่าแล้วบางตัวจะใส่เกียร์ยากอย่างนี้นะมันเป็นรายละเอียดที่แบบว่า ต้องวางแผนกันเอานะว่าจะจัดยังไงนะครับ อ่าส่วน ไอ ดี สี่นะ ไม่ออกว่ะ มีสูตรมาบอกหน่อยสิเออเขาเกมเป็นตัวอะไรร่างอะไรได้ตัวอะไรมาบอกหน่อยเออคลิปเมื่อเช้าลงไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่ค่อยคือส่วนใหญ่จะมาบ่นนะตู้เนี้ยส่วนใหญ่จะแบบมาเชิงบ่นซะมากกว่าครับว่าแบบ ไม่ออกเลยครับ เอออ่ะใครเปิดได้ตัวดีๆนะผมว่าตู้เนี้ยคนอยากได้ อ่าตัวบราวยมทูตนะครับกับซารี่นาฬิกาปู่น่าจะเยอะ ที่เหลือจะเป็นตัวแบบเสริมอื่นๆนะอย่างที่บอกครับเวลร้อยสี่สิบใช้ได้ดีหลายตัวเลยนะครับ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี ห้า นะครับ ไอ ดี ห้า ก็เป็น ไอ ดี ที่ผมว่ามันก็มีความเกลือนะแต่พอเปิดได้ก็ได้ตัวเป้งๆนะครับ ไอ ดี ห้า เหรออ่ะเก้าดาว max นะครับอันเมื่อวานรีวิวไปแล้วนะไปดูกันได้ครับโหผมยังไม่ได้คืนเกียร์บาวล็อกเลยโอ้ พี วี พี จะไหวไหมเนี่ยเออเดี๋ยวบาวล็อกผมเมื่อวานทำคลิปให้ดูนะว่าเทียบกับตัวของไอ้เจ้าอ่าบอสนะครับบอสผู้กำกับนะอ่านะครับก็ใส่เกียร์แบบนี้บาวล็อกก็ถือว่าก็ยังโหดอยู่นะครับอ่ะขอ checklist นิดนึงครับกบม่วงน่าจะเยอะคิดว่าน่าจะเยอะมากๆเพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ย ไม่ค่อยจะเปิดได้เท่าไหร่นะผมว่าน่าจะมีหกสิบมาโอเคหกสิบนะครับส่วนกบ Ultra นะเหลือสิบห้าตัวแล้วนะเพราะอย่างที่รู้ไปก่อนหน้านี้นะครับผมไปทำเรม พี ร้อยอันนี้ ไอ ดี สายฟรีนะคือพอมันเกลือมากๆนะก็ทำ พี ร้อยคือตอนนี้มี ไอ ดี สามเนี่ยที่มีกบ Ultra ร้อยกว่าตัวเหมือนกันเดี๋ยวอ่าอาจจะเป็นเดือนหน้านะ collabo ไอ ดี สามเนี่ยถ้าเกิดเปิดได้ตัวเจ๋งๆเนี่ยเดี๋ยวผมทำตัว collabo คู่เทพ พี ร้อยอ่ะแต่เดี๋ยวต้องเปิดให้ได้ก่อนนะอ่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาเปิดกันครับอ่ะเดี๋ยวดูกันว่า ไอ ดี ห้าของผมเนี่ย โอ้โหไม่มีสักมืดเลยเหรอวะเนี่ยเอาละแล้วมันจะออกไหมเนี่ย ไอ ดี นี้ผมได้แต่แสงเยอะนะครับแต่มืดคือมืดฟ้ามัวดินจริงๆเพราะอย่างที่บอกว่าผมจำได้ว่ามืดของ ไอ ดี เนี้ยพวกแบบอ่าโคตรมืดนะครับหรือว่าเป็นมืดเก่าสองตัวเนี่ยผมไม่ค่อยจะเปิดได้มาใหม่ก็ไม่ค่อยจะเปิดได้นะโอ้โหน้อยมากจริงโอ้โหอย่างนี้คือ เยอะว่ะตัวที่ต้องการเยอะอยู่เหมือนกันนะอ่ะมาลุ้นกันครับโอเคก่อนอื่นซื้อครับซื้อเราเป็นสายล่อซื้อครับซื้อก่อนครับ อุ้ยไอดีนี้กีวอลไม่ได้เล่นหรอไม่ได้เล่นขออภัยนะ อ่าแต่ว่าสัปดาห์นี้ก็ ทีม master ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับก็พอสู้ได้อยู่นะ อ่ะไปครับ ซื้อเพื่อให้เลขมันลงตัวครับไม่มีอะไรมาก อ่ะเดี๋ยวเปิดสักยี่สิบห้าใบนะ เพราะว่า ไอ ดี นี้ก็ อยากไปเกิด collabo นะครับคือกบดาว Ultra เนี่ยมันมีการชาร์จ point ผมยังไม่ได้ใช้ อ่าเดี๋ยวเปิดหาที่หลังก็ได้ครับ ไม่ต้องซีเรียสยุคนี้เนี่ยถ้าเป็น ไอ ดี เล่นนานต้องเน้นก่อนนะคือมันต้องเล่นนานประมาณนึงนะ อ่าไม่ใช่ว่าแบบโหเล่นปุบปับเดือนสองเดือนสามเดือนครับคือมันก็ max ไวไปดู ไอ ดี ขโมยแฟนผมแล้วกันนะไปไปประมาณนี้คือจะ max สี่ตัวแล้วนะครับ ใกล้แล้วนะตัวแสงมืดคือขาดตัวเดียวนะครับขาดกบม่วงตัวเดียว เออเห็นไหมขนาดแฟนผมเล่นแบบถูลู่ถูกังครับแป๊บเดียวยังได้นะคือเขาก็แค่ขอคำแนะนำอันนี้ไปทำแบบตรงไหนอันนั้นไปทำตรงไหนครับเขาทำได้เองหมดเลยนะผมเลยแบบว่าเนี่ย ไอ ดี เนี้ยมันเป็น ไอ ดี ที่แบบว่าอ่าสามารถที่จะให้ผู้เล่นมือใหม่จริงๆเนี่ย เข้ามาดูได้เลยนะครับว่าแบบเฮ้ยถ้าดวงดีพอนะ จริงๆดวงก็ไม่ได้ถึงขั้นดีจัดด้วยครับแต่ก็โอเคครับสร้างตาม step ที่ถูกต้องเดี๋ยวไว้ไปรีวิวกันอีกทีนึงดีกว่า อ่านะอ่าตัวควาใกล้ max แล้วนะครับอ่าไกลทองนะครับขาดอีกตัวเดียวนะอ่ะซึ่งตาราง login โอ้ยมา มาทำไมวะ มาทำไมวะเป็น ไอ ดี ที่เปิดได้แล้ว max แล้วด้วยเพราะว่าผมจำได้ว่า ไอ ดี ห้าเนี่ยผมปั้นตัวนี้ max เพื่อที่จะอ่านำไปเล่นด่านยากในยุคที่มันยากจริงๆอ่ะจำเป็นต้องพึ่งตัวลำนำนะ เบื่อจริงเลยเนี่ยเวลามันออกนะเหมือนเขารู้เลยนะครับว่าเรามีอยู่แล้วนะ โอ้จบครับอ่ะพักก่อนเก็บไป collabo ดีกว่านะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูกันนะครับผมจำได้ว่าผม max แล้วตัวนี้ อ่าเมื่อกี้เห็นแวบๆจำไม่ได้นะผมจำได้ว่า max แล้วเพราะ ไอ ดี ห้าเป็น ไอ ดี ที่ นำไปเล่นนะครับในส่วนของด่านยากนี่เห็นไหม max แล้ว เออแล้วออกซ้ำอ่ะแบบเนี้ยมันควรเฮไหมอ่าแบบเนี้ยเซ็งนะ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี หกนะครับ ไอ ดี สุดท้ายของคลิปนี้นะอ่ะช่วงนี้จะแบ่งเปิดคำนวณดีๆนิดนึงนะดูช่วงเวลาด้วยครับ คือ ไอ้ฝั่งผมเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้มืดเท่าไหร่มืดจะดวงไม่ค่อยดีนะในในตอนโคตรมืดนะผมไปดูคลิปเก่าๆเนี่ยผมได้น้อยนะแต่ผมจะไปได้โคตรแสงค่อนข้างเยอะอ่ะส่วนเพื่อนบางคนเขาอาจจะโชคดีตอนมืดนะอ่ะมาคอมเมนต์บอกกันนิดนึงครับดวงดีกันหรือเปล่านะครับอ่ะส่วน กบ เก้าดาวอ่ะ ไอ ดี นี้โอ้ย ไอ ดี นี้ผมเก้าดาว max สองตัวแล้วเหรอเนี่ย โอ้จริงๆ ไอ ดี นี้มืดผมก็มีเยอะแล้วนะอ่ะเดี๋ยวดูว่าผมจะมีมืดตัวที่ต้องการเพิ่มเติมไหมนะครับ เฮ้ยก็มีอยู่นะอ่านะครับแล้วก็เมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวรับมาอีกหนึ่งตัวนะก็เป็นสองตัวนะครับโอ้จะไปได้เปิดเอาตัวอะไรดีเอาจะไปปั้นตัวอะไรต่อดีเนี่ยอ่าม็อบก็ max เรียบร้อยนะครับ อ่านะบากินะครับโอ้เกียร์โหไอดีนี้เจริญเติบโตอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะ อ่ะดูมืดกันนิดนึงครับมืดไอดีนี้ปลูกก็มีแล้วนะครับ อ๋อผมอยากได้ตัวมูลหุ่นไล่กาอ่าผมจำได้ว่าไอดีเนี้ยผมอยากได้มูลหุ่นไล่กานะนี่ยังไม่มีครับพิชเชอร์ก็ด้วยโอ้โหไอไวก็ด้วยเอามาโอเค คือนะครับผมเน้นตรงที่ว่าเราดูว่าเราต้องการ ranger ในทิศทางไหนที่แบบทีมเราขาดอ่ะเผื่อจะแบบว่าอ่าเอาไปปรับปรุงทีมนะครับเปลี่ยนเกมตั้งรับอันนี้สำคัญนะอ่าหรือแบบเปลี่ยนเกมเล่นเองเอาให้มันแบบว่าเล่นแล้วชนะง่ายขึ้นหรือเอาไว้ใช้คัดทีมตีอย่างไอไวก็บอกไปแล้วนะครับว่าหลักการของการใช้ไอไวเนี่ยจริงๆจังๆเลยเนี่ยคือเอาไว้จัดการอ่าพลังแสงนะครับจะค่อนข้างใช้ประโยชน์ได้ดีมากๆอ่าไอดีนี้เปิดนิดเดียวพอ อ่า นี่ขยับตัวดูบ้างนะเออนะครับอ่ะเลื่อนไปตัวไหนที่ไม่ชอบนะครับ แต่นี้ผมเลื่อนไปที่ตัวชอบก่อนนะอ่ะเปิดสิบห้าใบพอไปตั้งเป้าที่โคลาโบดีกว่านะ จึ๊บโอ้โห อ่ะเดี๋ยวขยับอีกทีหนึ่ง เราต้องเลือกตัวที่เรา ไม่อยากได้มากที่สุด นี่เลย <laughs> นี่เลยนะครับคลิปเมื่อเช้านะไปดูได้ครับเปิดได้ครับคลิปเมื่อเช้าผมเปิดได้ แต่ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับยังไม่ได้ตัวที่น่าเฮยังไม่มีการเฮเสียงดังเลยนะ เออนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูว่าจะมีการเฮบ้างไหมแบบจริงๆจังๆนี่ไง นี่ไงนะครับ อ่ะผมต้องนั่งทับมือนะอย่างที่บอกครับเราอย่าแบบ บู๊อ่ะถ้าเกิดไม่ได้เป็นสายเติมอ่ะอ่าหรือแบบไม่เติมเลยหรือเติมแค่แพ็คเนี่ยบางทีมันไม่พอนะ อ่ะสุดท้าย ไอ ดี หกสักตัวนะโอ้โหไม่มาครับ เอ่อ เดี๋ยวก่อนผมขอเช็คกบอีกทีนึงก่อนอ่ะถ้ากบเยอะเดี๋ยวเปิดอีกนิดนึงแล้วกันอาจจะได้อยู่ไหม มันก็มีอยู่นี่ว่าอ่ะเปิดดีกว่าเปิดดีกว่านะอ่ะซึ่งนะแสงมืดตัวใหม่ของปีนี้ภาคพื้นนะครับก็จะเป็นมีนาคมอ่ามีนาคมนะ อ่าฉะนั้นนะครับตอนมีนาคมเนี่ยก็เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าแสงมืดภาคพื้นจะเป็นมาในทิศทางไหนตั้งใจเอามาขายไหมเพราะว่าไปย้อนดูเนี่ยตอนครบรอบปี Ranger แสงมืดจะเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งอยู่เหมือนกันนะ อ่าถ้าเป็นแสงนี่คือการันตีเลยครับเพราะว่าเป็นธาตุ ลูกรักนะครับ อ่าฝั่งแสงนี่ค่อนข้างจะเป็นตัว damage โหดๆทะลุตัวโกงเยอะนะครับ อ่ามืดก็หลังๆก็จะเริ่มเก่งขึ้นมานะเพราะว่าผู้เล่นก็จะเริ่มบ่นครับว่ามืดทำไมมืดทำมาเก่งไม่เท่าเลยนะครับอ่ะสุดท้ายจริงๆโอ้โหก็ดูดิเนี่ยมันเปิดมาแล้วก็อย่างนี้นะ อ่ะใครเปิดกาชาขอให้โชคดีครับให้ได้ Ranger นะเกียร์ก็เพิ่ม rate อยู่นะอ่าเกียร์นะครับก็น่าสนใจนะเกียร์น่าสนใจตรงที่ว่านี่แส้มังกรครับอ่ะใครมีอ่าพวกบาวล็อกนะครับมีพวกม็อบนะครับอ่ามีพวกเมกูมินอย่างเงี้ยเกียร์มันคือแบบทำขึ้นมาโดยตรงนะอ่าสามารถที่จะใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็โดนแน่นอนด้วยนะส่วนเดือนหน้าโคโรโบครับกุมภาพันธ์เนี่ยก็เกียร์วุฒแปดดาวนะครับมันก็โดนแน่นอนนะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ได้ครับเพราะว่าเราไม่รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วนะว่าจะเปิดได้หรือเปิดไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ได้เกียร์อยากให้ได้ Ranger ตามที่ต้องการครับส่วนใครไม่อยากสู้กับตู้กาชาจริงๆนะอยากได้ ไอ ดี เริ่มต้นมาปั้นเล่นครับอ่าแบบว่าเล่นแล้วเบื่อแล้วอยากได้ ไอ ดี อ่าที่ต้องการนะมาเล่นต่อนะผมขอแนะนำเว็บครบวงจรนิโนช็อปนะแล้วเพจขายดีเกม Ranger ใบเหลืองเวลสามนิโนช็อปของนิโนจังอันนี้เจ้าเดียวกันครับบนเว็บสินค้าต่างๆมากมายนะลองไปดูกันได้ครับสมัครสมาชิกเว็บฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับส่วนที่เพจนะครับขายดีเกม Ranger ใบเหลืองเวลสาม ไอ ดี สะอาดไม่ใช้มักตัวนะเอาไปเลือกเลยครับโคโรโบสั่งเบอร์ที่ต้องการนะครับก็ซื้อมาแล้วไปปั้นต่อเลยนะครับส่วนบนเว็บนะใครได้ ไอ ดี ไปนะครับใครซื้อ ไอ ดี ไปนะจากบนเว็บนะไปขอเชื่อมนะครับ ไอ ดี จากที่เพจได้เลยอ่ะเดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับทั้งลิงก์เว็บครบวงจรนะครับแล้วเพจขายดีของนิวช็อปอ่ะฝากกดติดตามด้วยนะเพจนิวช็อปนิวจังครับก็ขายดีเริ่มต้นนะก็ไปหาซื้อนะครับมาปั้นต่อได้เลยนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ